บาปของการนอกใจหรือการเป็นมือที่สาม การนอกใจเป็นบาปหนักแค่ไหน ตามหลักพุทธศาสนาการนอกใจ หรือการเป็นมือที่สาม ถือเป็นอกุศลกรรมที่ส่งผลร้ายทั้งในปัจจุบันและอนาคต เพราะเป็นกาเมสุมิจฉาจารา การประพฤติผิดในกาม ซึ่งเป็นหนึ่งในศีลข้อที่สาม ผลกรรมจากการนอกใจหรือเป็นมือที่สาม ในชาตินี้ชีวิตรักล้มเหลว มีปัญหาความสัมพันธ์ ถูกหักหลัง ถูกแย่งคนรัก ความทุกข์ทางใจจะตามมา ในชาติหน้ามีครอบครัวไม่สมบูรณ์ ถูกคนรักทอดทิ้ง หรือไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ ผลกรรมต่อสังคม สร้างความทุกข์ให้กับคู่รักคนอื่น เป็นเหตุให้เกิดความโกรธ เกลียด และอาฆาต วิธีแก้กรรมหรือหลีกเลี่ยงบาปจากการนอกใจ สำนึกผิดและเลิกทำสิ่งที่ผิดศีลธรรม หยุดสร้างเวรกรรมต่อไป ขออโหสิกรรมจากผู้ที่ได้รับผลกระทบ ถ้าเคยเป็นมือที่สามหรือเคยนอกใจ ต้องขอขมาจากใจจริง สร้างบุญด้วยความซื่อสัตย์ รักษาศีลข้อสามให้มั่นคง มันทำบุญเกี่ยวกับครอบครัว เช่นช่วยเหลือพ่อแม่หรือคู่รักที่มีปัญหา ฝึกเมตตาและให้อภัย หากเคยเจอคนทรยศอย่าโกรธแค้น เพราะความแค้นคือไฟที่เผาใจตัวเอง ดังนั้นการนอกใจและการเป็นมือที่สาม เป็นบาปที่ให้ผลทั้งทางกายและใจ ทำให้เกิดทุกข์ระยะยาว แต่หากรู้สำนึกและเลิกพฤติกรรมนี้ ก็สามารถแก้ไขชีวิตให้ดีขึ้นได้